ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ท่านกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งโชคลาภที่เด่นชัดแบบจับต้องได้ เงินทองที่เคยเงียบจะเริ่มขยับเข้าหาแบบต่อเนื่องไม่สะดุด เส้นทางการเงินเปิดกว้าง จนหลายอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ดวงโชคใหญ่เริ่มรออยู่ตรงหน้า เหมือนถูกดึงดูดเข้ามาอย่างพอดี ทุกอย่างตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป มีโอกาสพลิกจากธรรมดาไปสู่ความปังแบบมั่นใจได้ ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์รับเงินแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจากงานที่ไม่คาดหวัง หรือรายรับที่เข้ามาแบบฟลุก จนท่านยังต้องหยุดคิด เงินก้อนโตมีแนวโน้มหล่นเข้ามาอย่างน่าประหลาดใจ การถูกรางวัลใหญ่มีสัญญาณโดดเด่นเหมือนกำลังเรียกหาท่าน โชคลาภที่เคยไกลตัว กลับเริ่มเข้าใกล้จนเห็นภาพชัดขึ้นทุกวัน รายได้ที่เคยนิ่งจะไหลเข้ามาเหมือนเปิดประตูออกกว้าง งานบางอย่างที่ท่านทำอยู่ แม้ไม่เคยคิดว่าจะต่อยอด แต่กลับกลายเป็นช่องทางสำคัญที่สร้างเงินแบบเร็วและแรง รายรับแทรกเข้ามาหลายทางจนแทบจะนับไม่ทัน คนราศีนี้มีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องการได้รับทรัพย์จากจังหวะที่ใช่ในเวลาเหมาะสม การเสี่ยงเล็กๆอาจให้ผลตอบแทนใหญ่กว่าที่คิดไว้หลายเท่า ท่านมีแววจะได้จับเงินแบบก้อนจริง ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ตั้งแต่เดือนนี้ไปโชคเรื่องตัวเลขและเงินก้อนมีน้ำหนักมากขึ้น รางวัลใหญ่มีเกณฑ์เข้าแบบไม่ตั้งใจ ความร่ำรวยที่เคยคิดว่าไกลตัว กลับเริ่มขยับเข้าหาเรื่อยๆ ภาพชีวิตที่เต็มไปด้วยเงินและโอกาสใหม่ๆ จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเป็นเศรษฐีใหม่ไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริง แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในช่วงจังหวะที่กำลังเปิด ใครที่รอความปังด้านโชคลาภ ท่านกำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่มุ่งตรงไปสู่ความมั่งคั่ง ดวงท่านเด่นชัด เรื่องการได้รับเงินแบบหนักแบบเต็ม การถูกรางวัลใหญ่ หรือได้จับเงินแบบคาดไม่ถึง มีโอกาสเกิดขึ้นจริงเร็วกว่าเดิมมาก ช่วงนี้ยิ่งตั้งใจ ยิ่งเงียบ ยิ่งได้โชคแบบแรงขึ้นเรื่อยๆ เงินทองไหลมาเทมา จนหลายคนรอบตัวเริ่มสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลง ใครที่อยากให้ดวงเปิด พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยว่า ฟ้าเปิดโชค ช่วงเวลานี้คือจังหวะที่ท่านรอคอยมานาน โอกาสรวยกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้แบบไม่หายไปอีก เส้นทางเงินทองพร้อมขยายให้ท่านก้าวแบบมั่นใจ โชคลาภที่กำลังจะมาอาจเปลี่ยนชีวิตได้จริง ใครเลื่อนผ่านมา ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจังหวะของดวงที่กำลังเปิด ดวงการงานคนที่เกิดในราศีเมถุน การทำนายนี้เป็นการทำนายจากโหราศาสตร์ ชั้นนำระดับประเทศที่มุ่งเน้นความสำเร็จทางการงานของท่านโดยเฉพาะ ดวงของท่านกำลังพุ่งแรงแบบเห็นผลชัดเจน โอกาสใหม่กำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เส้นทางการงานกำลังเปิดกว้างให้ท่านก้าวไปสู่ความมั่นคง และความรวยแบบจับต้องได้ ช่วงนี้ทุกความพยายามของท่านจะส่งผลดีแบบเกินคาดหมาย หากตั้งใจทำสิ่งใด จะมีงาน เงิน โชค และผลลัพธ์ที่น่าภูมิใจหลั่งไหลเข้ามาแบบต่อเนื่อง สำหรับดวงทางด้าน งานส่วนตัว หรือธุรกิจส่วนตัว ท่านที่ทำงานส่วนตัว หรือขยับขยายธุรกิจ จะเจอกับความก้าวหน้าแบบเร็วเกินคาด สิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ เริ่มได้ผลตอบแทนอย่างเป็นรูปธรรม การติดต่อใหม่ๆ จะสร้างช่องทางรวยให้ท่านแบบไม่ต้องออกแรงมาก ความเชื่อมั่นของลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเจรจาปิดงานสำเร็จง่ายขึ้นเป็นพิเศษ สินค้า บริการ หรือโปรเจกต์ที่คิดไว้นานแล้ว ถึงเวลาทำเงินแบบจริงจัง ช่วงนี้เหมาะกับการขยายทีม เพิ่มสินค้า หรือทำการตลาดใหม่ เพราะจะเห็นรายได้โตเป็นกอบเป็นกำ การเซ็นสัญญาใหม่กำลังจะมา และจะนำเงินก้อนเข้ามาให้ท่าน โอกาสจับคู่ธุรกิจ หรือได้ partner ดีๆ มีความเป็นไปได้สูงมาก รายรับที่เคยนิ่งจะขยับขึ้นแบบต่อเนื่อง งานที่เคยเงียบจะกลับมาคึกคักจนท่านตั้งตัวแทบไม่ทัน ทุกการเคลื่อนไหวทางธุรกิจ จะนำพาท่านเข้าใกล้ความรวย และมีโอกาสรับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว การตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงนี้ จะนำผลลัพธ์ที่โดดเด่นและมั่นคงระยะยาว เตรียมตัวรับการเติบโตที่ทำให้ท่านภูมิใจได้เลย สำหรับดวงทางด้าน งานประจำ ท่านที่ทำงานประจำจะโดดเด่นด้านผลงาน และได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ สายอาชีพของท่านกำลังเข้าสู่ช่วงมั่นคง มีโอกาสขยับตำแหน่ง หรือได้รับเงินเพิ่มจากความสามารถเฉพาะตัว งานที่ติดขัดจะเริ่มลื่นไหลจนทำให้ท่านจัดการทุกอย่างได้แบบมืออาชีพ ผู้บังคับบัญชามองเห็นความสามารถแบบชัดเจนขึ้นทำให้โอกาสเลื่อนขั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นกำลังเข้ามา และทุกอย่างจะกลายเป็นแรงส่งให้ฐานะของท่านดีขึ้นแบบก้าวกระโดด เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้บรรยากาศการทำงานราบรื่นขึ้น ส่งผลให้ผลงานของท่านโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม เงินพิเศษ โบนัส หรือรายได้แทรกซ้อนมีโอกาสได้อย่างต่อเนื่อง งานที่ต้องใช้ไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีมาก ท่านมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการเปลี่ยนตำแหน่งที่จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ เดือนนี้ท่านจะรู้สึกมั่นใจและพร้อมก้าวไปอีกระดับหนึ่งในสายงานของตัวเอง สำหรับดวงทางด้านงานฟรีแลนซ์ ท่านที่ทำงานฟรีแลนซ์กำลังเข้าสู่ช่วงงานหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดมือ ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่จะติดต่อเข้ามาแบบต่อเนื่อง รายได้ดีขึ้นจนท่านเริ่มบริหารเวลาแทบไม่ทัน โปรไฟล์ผลงานของท่านกำลังโดดเด่นในสายอาชีพ ทำให้ถูกเลือกใช้งานมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา ชื่อเสียงด้านงานของท่านเริ่มถูกพูดถึงในทางที่ดีนำไปสู่โอกาสใหม่ที่สร้างรายได้ก้อนใหญ่ ท่านจะได้โปรเจกต์ที่ตรงกับความถนัดและทำออกมาได้ดีเป็นพิเศษ ทำให้ลูกค้าประทับใจ และพร้อมจ่ายในราคาที่ท่านพอใจ หากท่านหวังงานระยะยาว ก็มีโอกาสจับสัญญาที่ทำให้รายได้มั่นคงขึ้น ช่วงนี้เหมาะกับการอัพผลงาน ลงโปรไฟล์ หรือขยับตัวในโซเชียล เพราะจะทำให้ท่านได้ลูกค้าคุณภาพดี มีโอกาสรับโชคแบบไม่คาดคิด จากงานที่ดูเล็ก แต่กลายเป็นงานใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ท่านมีแรงบันดาลใจมากขึ้น ส่งผลให้ผลงานโดดเด่น และสร้างรายได้ที่มากขึ้นแบบชัดเจน เหมาะกับการเริ่มสายงานใหม่ หรือแตกลายงานเพิ่มเติม เพราะท่านจะได้ผลที่ดีเกินคาด จนรู้สึกเหมือนจับเงินก้อนแบบง่ายขึ้นอีกด้วย สำหรับดวงทางด้านการค้าขาย ท่านที่ทำการค้าขายกำลังเข้าสู่ช่วงขายดีแบบเทน้ำเทท่า ลูกค้าจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน การโปรโมทหรือการลงสินค้าใหม่จะทำให้ยอดขายพุ่งขึ้นสร้างรายได้ที่ท่านยิ้มออกทุกวัน สินค้าที่เคยขายยากจะกลับมาขายดีอย่างน่าแปลกใจ การจัดโปรโมชั่นช่วงนี้ให้ผลดีมาก ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็ว รายได้หมุนเวียนดีจนทำให้ท่านรู้สึกมั่นคงขึ้น ธุรกิจออนไลน์โดดเด่นเป็นพิเศษมาก มีโอกาสยอดพุ่งแบบต่อเนื่อง สินค้าบางชิ้นอาจกลายเป็นสินค้าทำเงินแบบรวดเร็ว การพูดคุยกับลูกค้าเป็นไปในทิศทางที่ดีทำให้มีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นทุกวัน ท่านมีโอกาสขยายหน้าร้าน เพิ่มช่องทางขาย หรือเพิ่มสต็อกสินค้า เพราะกำลังขายออกแทบทุกประเภท การค้าขายช่วงนี้จะดึงดูดเงินก้อนและโชคไม่คาดคิดเข้ามา ท่านจะรู้สึกมั่นใจในการขายมากขึ้น และมีแนวโน้มได้กำไรเพิ่มขึ้นจนเห็นความรวยใกล้ตัวแบบจริงจัง สรุปภาพรวมดวงทางด้านการงานของท่านในเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงที่ท่านจะเห็นความก้าวหน้าในงานอย่างชัดเจน ทุกการลงมือทำจะนำพาเงิน โชค และโอกาสดีๆเข้ามาไม่หยุด การงานทุกสายงานของท่านมีพลังเติบโต และดึงดูดรายได้ที่มั่นคง ท่านจะรู้สึกถึงความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น และพร้อมเปิดรับความสำเร็จแบบต่อเนื่อง การงานที่เคยนิ่งจะขยับขึ้นจนท่านรู้สึกถึงความรุ่งเรือง รายได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นจนรู้สึกเหมือนจับเงินก้อนแบบง่ายขึ้น อีกทั้งยังมีโอกาสรับโชคใหญ่ หรือเงินแบบไม่คาดคิดเข้ามาเสริมแบบฟลุกๆ ดวงการงานเดือนนี้ คือช่วงที่ท่านจะก้าวสู่ความรวยอย่างมั่นคง และจับต้องได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงทางด้านการเงินของท่านที่เกิดในราศีเมถุน การทำนายนี้เป็นการทำนายจากโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ ที่มุ่งเน้นพลังแห่งความมั่นคง และความก้าวหน้าทางการเงินของท่านโดยเฉพาะ ดวงการเงินของท่านกำลังยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นแบบจับต้องได้ เงินหมุนคล่องตัวกว่าเดิมอย่างชัดเจน ท่านมีโอกาสรับทรัพย์จากหลายช่องทางในเวลาเดียวกัน และมีแนวโน้มได้โชคก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับการเงินด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ท่านมีเกณฑ์รายได้เติบโตต่อเนื่องจากผลงานที่เริ่มเห็นผลชัดเจน เงินก้อนใหม่กำลังเข้าหาท่านจากลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้รายได้ขยายแบบก้าวกระโดด การปิดการขายสำเร็จง่ายขึ้น ส่งผลให้เงินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นแบบชัดเจน ธุรกิจที่เคยเงียบเริ่มกลับมามีแรงส่งแบบส่งพลัง ท่านมีโอกาสขยายกิจการแบบมั่นคงโดยไม่ต้องฝืน เงินจากงานเสริมอาจช่วยให้ท่านรวยเร็วกว่าที่คิด ผลกำไรจากสินค้าหรือบริการสูงขึ้นอย่างน่าประทับใจ หุ้นส่วนหรือคู่ค้าสร้างรายได้ที่มั่นคงให้ท่านมากขึ้น การลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจมีแนวโน้มทำให้ท่านรับทรัพย์รอบใหม่ ท่านอาจได้ข่าวดีเรื่องเงินก้อนใหญ่ที่รอคอยมานาน สัญญาใหม่ที่กำลังจะได้เซ็นส่งผลให้ท่านมีเงินเพิ่มแบบต่อเนื่อง ยอดขายออนไลน์หรือออเดอร์แบบเร่งด่วน อาจทำให้ท่านรวยเร็วขึ้น ท่านมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ที่ทำให้รายได้พุ่งเป็นพิเศษ งานที่เหมือนเล็กกลับสร้างเงินก้อนโตให้ท่านแบบน่าตกใจ มีโอกาสถูกหวยหรือได้ลาภเสริมระหว่างทำธุรกิจ รายได้แบบกระแสเงินเข้าไม่ขาดช่วงกำลังเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ งานที่ท่านลงแรงเริ่มให้ผลตอบแทนแบบงามๆ ช่องทางใหม่ทำเงินเปิดขึ้นให้ท่านเห็นชัดเจน ความสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นนำท่านไปสู่เส้นทางรวยแบบมั่นคงสำหรับการเงินด้านงานประจำ ท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินพิเศษหรือรายได้เสริมจากผลงานในที่ทำงาน หัวหน้างานมองเห็นผลงาน ส่งเสริมให้ท่านมีโอกาสรับเงินเพิ่ม งานที่ทำอยู่เริ่มสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ท่านมากขึ้น โบนัสหรือเงินรางวัลมีโอกาสไหลเข้าชัดเจน งานที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลายทำให้รายได้ไม่สะดุด ท่านมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนจากโปรเจกต์พิเศษ ตำแหน่งงานมีโอกาสขยับ ส่งผลให้รายได้สูงขึ้น ท่านจะมีช่องทางหาเงินเพิ่มจากงานประจำแบบไม่เหนื่อย เพื่อนร่วมงานสนับสนุนทำให้ผลงานของท่านเด่นขึ้นมาก ความสำเร็จในงานทำให้ท่านมีโชคเงินทองแบบต่อเนื่อง ท่านมีโอกาสถูกรางวัลเล็กๆ ระหว่างการทำงาน และต่อยอดเป็นโชคใหญ่ การเงินมั่นคงขึ้นเพราะท่านบริหารงานได้ดีขึ้น รายได้ประจำไม่เพียงพออีกต่อไป เพราะมีเงินเสริมเข้ามาช่วย ท่านจะปิดงานค้างคาได้ ส่งผลให้รายได้สำเร็จตรงเวลา งานที่คิดว่าเหนื่อยกลับกลายเป็นงานทำเงินให้ท่านในเดือนนี้คำชมจากผู้ใหญ่กลายเป็นผลลัพธ์เรื่องเงินอย่างรวดเร็ว โชคทางการงานนำพาเงินเข้ามาแบบง่ายกว่าที่เคย เงินหมุนเข้ามาแม้ในวันที่ท่านไม่ได้คาดหวัง งานที่ท่านกำลังทำอยู่ มีเกณฑ์นำพาไปสู่ความรวยในอนาคตอันใกล้ รายได้ประจำแข็งแรง และพร้อมพาท่านไปสู่ความมั่งคั่งยิ่งกว่าเดิมสำหรับการเงินด้านงานฟรีแลนซ์ ท่านมีโอกาสได้งานด่วนที่ให้ค่าตอบแทนสูง ลูกค้าใหม่เข้าหาท่านแบบต่อเนื่องจนเงินไม่สะดุด งานที่เคยเงียบกลับมาปังจนท่านรับทรัพย์เต็มมือ ผลงานถูกใจลูกค้าจนเกิดการแนะนำแบบปากต่อปาก รายได้เพิ่มขึ้นจากงานหลายชิ้นที่เข้ามาในเวลาเดียวกัน ท่านมีโอกาสปิดดีลงานใหญ่ที่ทำให้รวยขึ้นจริง งานที่เคยคิดว่าเล็กกลับสร้างงานแบบน่ารู้สึกดี ท่านอาจได้รับโอกาสทำงานระยะยาวกับลูกค้ารายใหญ่ รายได้เสริมเข้ามาจากแพลตฟอร์มออนไลน์แบบไม่คาดคิด งานรีบงานด่วนงานพิเศษเข้ามาหลายช่องทาง ท่านมีโอกาสถูกรางวัลหรือได้โชคระหว่างการทำงาน ผลตอบแทนที่ได้รับสูงกว่าที่คาดไว้ ท่านจะได้รับการติดต่อซ้ำจากลูกค้าที่ชื่นชอบผลงาน งานใหม่ๆจะผลักดันให้ท่านมั่นคงกว่าเดิม เงินจากค่ามัดจำหรือค่าปิดงานไหลเข้าต่อเนื่อง มีช่องทางทำเงินใหม่ที่ทำให้ท่านรวยเร็วขึ้น ท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากโปรเจกต์พิเศษ งานที่ท่านทำกำลังเข้าตาผู้ว่าจ้างรายใหญ่ ความมุ่งมั่นของท่านนำพาเงินเข้ามาแบบรัวๆ รายได้ของท่านเติบโตแบบมั่นคงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับการเงินด้านการค้าขาย ยอดขายของท่านมีโอกาสพุ่งขึ้นแบบเห็นผลทันที ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำพร้อมลูกค้าใหม่ที่เพิ่มขึ้น สินค้าที่ท่านขายเริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นกว่าเดิม เงินหมุนสะพัดทั้งวันแบบไม่ขาดช่วง ท่านมีโอกาสปิดการขายก้อนใหญ่แบบน่าดีใจ สินค้าที่วางขายมีแนวโน้มขายดีแบบต่อเนื่อง ท่านอาจได้รับออเดอร์เร่งด่วนที่ทำให้ท่านรวยเร็วขึ้น โชคด้านการค้าทำให้ท่านมีเงินไหลเข้าตลอดทั้งเดือน มีเกณฑ์ถูกรางวัลหรือได้โชคใหญ่จากเลขที่เกี่ยวกับการขาย ลูกค้าประทับใจและบอกต่อจนรายได้เพิ่มขึ้น สินค้าบางอย่างจะทำเงินให้ท่านแบบเกินคาด ท่านมีโอกาสขยายช่องทางขายได้แบบมั่นใจ ธุรกิจเล็กๆกำลังเติบโตเป็นรายได้ก้อนโต ท่านจะได้รับดีลที่ช่วยดันรายได้ให้พุ่ง แม้สินค้าเดิมท่านก็ขายดีขึ้นแบบจับต้องได้ การจัดโปรโมชั่นช่วยให้ท่านรับทรัพย์หนัก รายได้จากหลายช่องทางหลั่งไหลเข้ามาพร้อมกัน ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดทำให้ท่านมีเงินเพิ่มแบบต่อเนื่อง ท่านมีสิทธิ์รวยจากการค้าขายในช่วงนี้ ยอดขายของท่านกำลังเข้าสู่จังหวะทองที่รายได้ดีที่สุด สรุปภาพรวมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ดวงการเงินของท่านพุ่งขึ้นแบบต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รายได้เข้าหลายทางจนรู้สึกได้ว่าการเงินมั่นคงขึ้นมาก ท่านมีโอกาสได้รับโชคใหญ่หรือถูกรางวัลแบบไม่คาดคิด เงินหมุนคล่องและมีเกณฑ์รวยจากงานที่ทำอยู่ ท่านจะเจอช่องทางทำเงินใหม่ที่ทำให้ชีวิตสบายยิ่งขึ้น โชคลาภเข้ามาแบบนุ่มๆแต่ชัดเจน รายรับเติบโตจนท่านยิ้มได้เต็มที่ โอกาสดีด้านการเงินกำลังเรียงเข้าหาท่านต่อเนื่อง ไม่นานท่านจะสัมผัสถึงความมั่งคั่งแบบจริงจัง และเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่พาท่านเข้าใกล้ความรวยมากที่สุดในรอบปี ช่วงนี้ดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีเมถุน เริ่มเปิดทางสู่พลังงานใหม่ที่อบอุ่นมากขึ้น ความรู้สึกเบาสบายและความสุขใจจะกลับมาหาท่านแบบที่ไม่ต้องพยายามมาก ความสัมพันธ์ที่เคยห่างๆ จะเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนจักรวาลกำลังจัดระเบียบให้เรื่องหัวใจสว่างขึ้นอย่างเป็นพิเศษ พลังงานความรักช่วงนี้ชัดเจนว่าให้มากับโอกาสดีที่หลายท่านรอคอยมานาน ดวงสำหรับคนโสด ช่วงนี้เสน่ห์ของท่านโดดเด่นขึ้นเป็นพิเศษ มีคนสนใจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้ช่วงเวลาเงียบเหงาก่อนหน้านี้ เริ่มหายไปทีละนิด ท่านจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีนิสัยจริงใจ เปิดใจ และพร้อมสานสัมพันธ์แบบเติบโตไปด้วยกันมากกว่าความสัมพันธ์แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นอกจากนี้ยังมีสัญญาณของคนเก่าที่เคยคิดถึงท่าน แอบวนกลับมาในพลังงานอีกครั้ง แต่ท่านจะรู้ทันความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ทำให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้หัวใจของท่านได้อย่างชัดเจน บางคนอาจได้เริ่มคุยกับคนที่เจอกันผ่านงานหรือโลกออนไลน์ บทสนทนาจะลื่นไหลจนรู้สึกได้ถึงความเข้าใจตั้งแต่แรก การเปิดใจในช่วงนี้จะนำพาไปสู่มิตรภาพที่มีโอกาสพัฒนาเป็นความรักจริงจังในเวลาไม่นาน ท่านยังมีโอกาสได้รับการยอมรับ หรือได้รับคำชมจากคนรอบข้าง ทำให้ภาพลักษณ์ดูน่าสนใจขึ้นอีกหลายเท่า ส่งผลให้คนเข้ามาแสดงความสนใจมากขึ้นอีกด้วย ช่วงเวลานี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ที่วางอยู่บนพื้นฐานของความสบายใจ และความสอดคล้องกันทางความคิด จังหวะพลังงานความรักยังบอกอีกว่า ท่านจะได้ค้นพบคนที่ทำให้หัวใจรู้สึกใช่ แบบไม่ต้องตั้งคำถามมาก ท่านเพียงแค่เปิดใจรับสิ่งดีๆ โอกาสเหมาะสมก็จะเข้ามาเองอย่างนุ่มนวล คนโสดมีแนวโน้มแก้วผ่านความผิดหวังครั้งเก่า และพร้อมสร้างเรื่องราวดีๆ ครั้งใหม่ ยิ่งท่านเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ ความรักก็ยิ่งวิ่งเข้ามาหาท่านเร็วเท่านั้น ดวงสำหรับคนมีคู่ ความรักของท่านที่มีคู่แล้ว จะมีความอบอุ่นและมั่นคงขึ้นแบบสัมผัสได้ การสื่อสารที่เคยติดขัดจะกลับมาราบรื่น เหมือนทั้งสองฝ่ายเข้าใจหัวใจกันมากขึ้นโดยไม่ต้องอธิบายมาก ทำให้บรรยากาศความรักดูนุ่มนวลอย่างเห็นได้ชัด ช่วงนี้คู่รักจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่ใกล้ อยากใช้เวลาดีๆร่วมกัน ทำให้ความผูกพันลึกซึ้งตามมาในระยะยาว ความสัมพันธ์มีทิศทางเติบโต ทั้งด้านการวางแผนอนาคตร่วมกัน การสร้างความมั่นคง และการทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ เพื่อเติมสีสันให้หัวใจ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคนรักในเรื่องสำคัญ ทำให้รู้สึกอุ่นใจและมั่นคงมากขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีพลังงานของความเข้าใจที่ลึกขึ้น ระดับที่ช่วยลดความเครียด หรือความไม่แน่ใจที่เคยมี หากมีเรื่องค้างใจ เรื่องเหล่านั้นจะคลี่คลายได้ง่ายกว่าที่คิด ทั้งสองฝ่ายจะมองกันด้วยเหตุผลมากกว่าความดื้อรั้น ทำให้ทุกอย่างเดินหน้าอย่างราบรื่น ช่วงนี้เหมาะสำหรับคู่รักที่ต้องการเริ่มสิ่งใหม่ร่วมกัน เช่น การลงทุนเล็กๆ การวางแผนย้ายที่อยู่ หรือการขยับความสัมพันธ์ให้มั่นคงกว่าเดิม ความรักจะมีพลังที่ช่วยให้ทั้งสองคนเติบโตไปพร้อมกัน ทั้งด้านจิตใจ และการวางเป้าหมายอนาคต หลายคู่จะได้เติมเต็มความรู้สึกโรแมนติกที่หายไปนาน กลับมาใส่ใจและให้คุณค่าซึ่งกันและกันมากขึ้นจนรู้สึกได้ว่า ความรักครั้งนี้มีความหมายมากกว่าที่คาดไว้ การจับมือและเดินไปด้วยกันในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสบายใจแบบลึกซึ้ง สรุปโดยรวม ดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีเมถุนตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป รายล้อมด้วยพลังงานใหม่ที่สดใสและอบอุ่นอย่างมาก เรื่องหัวใจจะค่อยๆ สว่างขึ้น มีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดีทั้งสำหรับคนโสดและคนมีคู่ ช่วงเวลานี้เหมือนประตูแห่งความสุขกำลังเปิดออกให้ท่านอีกครั้ง หลายเรื่องที่เคยติดขัดจะคลายตัวไปอย่างเป็นธรรมชาติ ท่านจะได้สัมผัสความสมหวังเล็กๆ ที่ต่อยอดสู่ความสุขใหญ่ในอนาคต ความรักในช่วงนี้จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่ง ที่ช่วยเติมพลังใจ ให้ความหวัง และสร้างเส้นทางใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมในทุกมิติของหัวใจ
ดวงทางด้านสุขภาพคนที่เกิดในราศีพฤษภประจำเดือนนี้ ช่วงเดือนนี้สุขภาพของท่านมีพลังบวกเข้ามาหนุน ส่งผลให้ร่างกายสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลายสิ่งเริ่มเข้าที่เข้าทาง ระบบต่างๆในร่างกายตอบสนองดีขึ้นทำให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจมากกว่าเดิม พลังงานในตัวท่านเริ่มกลับมา เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะกับการปรับพฤติกรรมเพื่อเสริมสุขภาพให้ดีขึ้นอีกด้วย สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว ท่านที่มีโรคประจำตัวจะได้รับสัญญาณบวกมากขึ้น อาการต่างๆ ค่อยๆ ทุเลาลงจนรู้สึกได้ มีแนวโน้มว่าการรักษาที่ทำอยู่เริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป การพบแพทย์เป็นประจำจะช่วยให้ท่านควบคุมอาการได้ดีขึ้น เหมือนทุกอย่างเริ่มไปในทิศทางที่ดี ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสเจอแนวทางดูแลสุขภาพที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น ช่วยลดความกังวลใจได้ดี สภาพจิตใจที่ดีขึ้น ส่งผลให้อาการเบาบางลง เพราะท่านเริ่มมีความหวังและมีแรงกำลังใจมากขึ้น บางท่านจะได้รับคำแนะนำใหม่จากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งช่วยทำให้อาการนิ่งขึ้น การพักผ่อนเพียงพอช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ไวขึ้นมากกว่าที่คิด มีโอกาสได้ลองปรับอาหารและการใช้ชีวิตทำให้รู้สึกสบายตัวขึ้น ท่านอาจพบว่ายาที่ใช้เริ่มเห็นผลแบบมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ระบบภูมิคุ้มกันค่อยๆ แข็งแรงขึ้นทำให้อาการกำเริบลดลง การออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินช้าๆ หรือยืดกล้ามเนื้อจะช่วยบรรเทาอาการได้ดี ท่านอาจได้รับความช่วยเหลือหรือกำลังใจจากคนรอบข้างทำให้จิตใจผ่อนคลาย เดือนนี้เหมาะกับการติดตามผลเพื่อเช็คความก้าวหน้า เพราะผลจะออกมาน่าพอใจ ความเครียดลดลงเป็นพิเศษ ส่งผลให้สภาพร่างกายมั่นคงขึ้น ท่านจะมีพลังในการดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โรคที่เป็นอยู่มีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะควบคุมง่าย ไม่รุนแรงเหมือนที่ผ่านมา บางท่านอาจพบวิธีบรรเทาอาการด้วยการดูแลธรรมชาติที่เหมาะกับตัวเอง การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่นฟังเพลง หรืออยู่กับธรรมชาติ จะช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น เดือนนี้เน้นเพียงการบริหารเวลาให้เหมาะสม อาการดีขึ้นแบบไม่ต้องเร่งรีบ ถือเป็นช่วงฟื้นฟูที่ดี ท่านสามารถค่อยๆ พัฒนาสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง สำหรับท่านที่สุขภาพปกติ ท่านที่สุขภาพดีอยู่แล้ว จะยิ่งรู้สึกแข็งแรงขึ้นในช่วงเดือนนี้ ร่างกายตอบสนองดี ทำกิจกรรมต่างๆ ได้คล่องตัวและมีพลังงานเต็มที่ ระบบย่อยอาหารทำงานดี ทำให้ร่างกายรู้สึกเบาสบาย เดือนนี้เหมาะกับการออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ จะเห็นผลชัดเจนมาก สภาพจิตใจโปร่งโล่งทำให้การพักผ่อนดีขึ้นและหลับง่ายขึ้น มีโอกาสได้เริ่มกิจกรรมใหม่ๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพ เช่น เล่นกีฬาใหม่ หรือดูแลรูปร่าง ผิวพรรณสดใสขึ้นจากการพักผ่อนที่เพียงพอ ปัญหาสุขภาพเล็กๆ น้อยๆที่เคยมีก่อนหน้า เริ่มหายไป ท่านจะมีความตั้งใจในการดูแลตัวเองมากกว่าเดิม เดือนนี้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดี ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย การดื่มน้ำมากขึ้นจะช่วยให้ร่างกายสมดุลและกระฉับกระเฉง ท่านอาจเริ่มเห็นผลดีจากอาหารที่ทานเป็นประจำ เช่น ผัก ผลไม้ หรือเมนูสุขภาพ สภาพอากาศส่งผลดีต่อการพักผ่อนของท่าน ทำให้ร่างกายสดชื่น เหมาะกับการตรวจสุขภาพประจำปี เพราะผลออกมามักอยู่ในเกณฑ์ดี การเดินทางหรือทำงานหนักไม่ค่อยส่งผลต่อสุขภาพในช่วงนี้ ท่านมีโอกาสได้รับคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพจากคนใกล้ตัว อารมณ์ค่อนข้างมั่นคง ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมให้ดีตาม เรื่องเล็กที่เคยกังวลเกี่ยวกับสุขภาพจะค่อยๆ หมดไป เดือนนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการสร้างวินัยในการดูแลตัวเอง สุขภาพโดยรวมเข้มแข็งทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น สรุปภาพรวมสุขภาพประจำเดือนนี้ เดือนนี้ท่านที่เกิดในราศีพฤษภมีแนวโน้มสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือสุขภาพแข็งแรงเป็นทุนเดิม ทุกอย่างเดินหน้าไปในทิศทางบวก ร่างกายมีความพร้อมต่อการดูแลตัวเองมากขึ้นทำให้พัฒนาสุขภาพได้ง่าย ภาวะเครียดลดลงทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกายสมดุลขึ้น ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างนิสัยใหม่ด้านสุขภาพ เพื่อให้แข็งแรงยาวนาน
ผู้ที่เกิดราศีเมถุน หากเริ่มปรับพลังชีวิตด้วยการทำบุญและสวดมนต์อย่างถูกวิธี ดวงของท่านจะค่อยๆเปิดทางกว้างขึ้นเรื่อยๆ การเสริมดวงด้วยพุทธบารมีตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะช่วยให้เส้นทางชีวิตของท่านราบรื่นกว่าที่ผ่านมา เมื่อท่านตั้งใจปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง พลังแห่งความดีที่สั่งสม จะผลักดันให้โอกาสใหม่ๆเข้ามา ผู้ที่ทำครบทั้ง ห้า ข้อต่อไปนี้ จะสัมผัสได้ถึงความสงบ ความมั่นใจ และความสำเร็จที่มากขึ้น ทุกก้าวของท่านจะมั่นคงขึ้นทั้งเรื่องงาน เงิน สุขภาพ และความคิดที่เป็นระบบมากกว่าเดิม หนึ่ง การสวดมนต์บารมี เปิดทางกุศล การสวดมนต์ทุกวัน ช่วยประคองจิตใจให้ตั้งมั่น เหมาะกับราศีเมถุนที่คิดเยอะและทำงานหนัก ท่านควรตั้งจิตสวดบทอิติปิโสภควา อย่างน้อยวันละสามจบเพื่อเปิดพลังเมตตาและสติ ก่อนสวดให้นั่งสงบหนึ่งนาที ตั้งใจให้จิตเบาและหายใจลึกๆ หลังสวดให้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อปิดประตูความติดขัดในชีวิต ท่านจะรู้สึกว่าปัญหาที่เคยหนักเริ่มเบาลง และตัดสินใจเรื่องสำคัญได้แม่นยำขึ้น สอง พกวัตถุมงคลที่เหมาะกับธาตุลมของเมถุน ท่านเหมาะกับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่ช่วยด้านสติและปัญญา เช่น พระพุทธชินราช หรือพระแก้วมรกต พกไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยไม่ต้องเชื่อแบบงมงาย เพียงใช้เป็นสัญลักษณ์เตือนให้ทำความดี ควรทำความสะอาดหรือเช็ดด้วยผ้าสะอาดทุกเจ็ดวัน เพื่อให้จิตรู้สึกถึงความเป็นระเบียบ ก่อนออกจากบ้าน ให้แตะวัตถุมงคลเบาๆ แล้วตั้งจิตว่า วันนี้จะทำดี พูดดี คิดดี การตั้งจิตแบบนี้ช่วยให้การงานราบรื่น และลดความลังเลใจของราศีเมถุนได้อย่างดี สาม ถวายสังฆทานเสริมโชคลาภงานเงิน ท่านควรถวายสังฆทานแบบตั้งใจเลือกของที่พระใช้ได้จริง เช่น ยาหม่อง ยาธาตุ อาหารแห้ง ของจำเป็น การถวายด้วยความตั้งใจ ช่วยให้เกิดบุญด้านการเงินและการงานอย่างมั่นคง ก่อนถวาย ให้กล่าวคำอธิษฐานด้วยใจว่า ขอผลบุญนี้ส่งเสริมให้การงานมั่นคง และมีโชคลาภที่ถูกทาง ถวายอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งเป็นประจำ ดีกว่าทำแบบครั้งใหญ่แต่ไม่สม่ำเสมอ ท่านจะพบว่าหนทางการเงินเริ่มมีช่องใหม่ๆเปิดเข้ามาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มั่นคง สี่ บริจาคสิ่งของแก่ผู้ยากไร้และมูลนิธิต่างๆ ท่านเป็นราศีที่เข้ากับการทำบุญด้านเมตตา เพราะพลังแห่งการให้ช่วยเปิดโชคด้านมนุษยสัมพันธ์ เลือกบริจาคของจำเป็นจริง เช่น ผ้าอ้อมผู้สูงอายุ ข้าวสาร เสื้อผ้า หรือของใช้ประจำวัน การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จะช่วยลดเคราะห์เก่า เพิ่มบุญด้านความปลอดภัยและความอบอุ่นในชีวิต ท่านสามารถตั้งใจทำเดือนละหนึ่งครั้ง หรือในวันที่รู้สึกเครียด เพื่อปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น เมื่อทำบ่อยๆ ท่านจะพบว่า ชีวิตได้รับความช่วยเหลือกลับคืนในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ห้า จุดธูปบูชาพระประจำบ้าน เพื่อเสริมสติและความสงบ ท่านควรจุดธูปสามดอก สักการะพระประจำบ้านก่อนเริ่มงานสำคัญสำคัญ ก่อนจุด ให้ตั้งใจว่าอยากให้วันนี้เป็นวันที่มีสมาธิและสติที่มั่นคง หลังไหว้ให้หลับตาสิบวินาที รับรู้ลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตนิ่งขึ้น วิธีนี้ช่วยให้ราศีเมถุนลดความฟุ้งซ่าน และเพิ่มพลังการควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก เมื่อทำเป็นประจำ ท่านจะพบว่าการงาน การพูดคุย และการตัดสินใจราบรื่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หากท่านทำครบทั้งห้าข้อนี้ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ผลบุญและพุทธบารมีจะค่อยๆส่งเสริมเส้นทางชีวิตให้ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งเรื่องงาน เงิน ความคิด และความสงบภายในจะมั่นคงกว่าที่เคย ชีวิตของท่านจะมีความชัดเจน สามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และมีพลังมากขึ้น โชคเล็กใหญ่จะเริ่มเข้ามาแบบเหมาะสม และไม่เกินกำลัง ทุกสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นตามจังหวะของบุญที่ท่านสร้างด้วยตนเองอย่างแท้จริง